สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2565 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการแก้มลิงตามพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในภูมิภาคต่างๆเพื่อการชลประทานการประมงและเพื่อช่วยบรรเทาปัญหาอุทกภัยอาทิโครงการขุดลอกแก้มลิงบึงละหานาอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดขอนแก่นราษฎรได้ใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำนี้ทั้งการอุปโภคบริโภคการเกษตรเลี้ยงสัตว์ประมงและประปาหมู่บ้านได้ตลอดทั้งปีติดตามได้ในสารคดีเฉลิมพระเกียรติค่ะ
โครงการแก้มลิงเป็นแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยสร้างพื้นที่กักเก็บน้ำฝนไว้รอการระบายเพื่อใช้ประโยชน์ในภายหลัง แรกเริ่มของโครงการเพื่อช่วยบรรเทาปัญหาอุทกภัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอดแนวพระราชดำริโครงการแก้มลิงในภูมิภาคต่างๆเพื่อการชลประทานการประมงและแก้ปัญหาน้ำท่วมขังโดยมีพระราชกระแสให้องคมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปติดตามประสิทธิภาพของโครงการแก้มลิงในพื้นที่ต่างๆอาทิ โครงการขุดลอกแก้มลิงบึงละหานนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริตั้งอยู่ตำบลละหานนาอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานพระราชดำริเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2539 สรุปความว่า ลำน้ำชีในฤดูน้ำหลากน้ำท่วมพื้นที่สองฝั่งซึ่งเป็นห้วยหนองคลองบึงและพื้นที่สาธารณะมาก เมื่อถึงเวลาน้ำลดน้ำที่ท่วมพื้นที่ดังกล่าวก็ลดตามไปด้วยทำให้ขาดแคลนน้ำตามเดิม จึงควรที่จะมีการหาวิธีเก็บกักน้ำให้อยู่ในพื้นที่ตลอด เพื่อใช้ประโยชน์ในการเพาะปลูก โดยมีพื้นที่คาบเกี่ยว 3 จังหวัดคืออำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาและอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิมีลักษณะเป็นแอ่งกระทะเพื่อรับน้ำจากแม่น้ำชีที่ไหลผ่านที่ราบลุ่มและลำห้วยต่างๆกรมชลประทานและสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.เป็นหน่วยงานหลักในการสนองพระราชดำริจากการดำเนินงานราษฎรตำบลละหานนาอำเภอแวงน้อยจำนวน 2,000 ครัวเรือน 7,759 คนมีน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคอย่างเพียงพอ และสามารถส่งน้ำสนับสนุนพื้นที่ทำการเกษตรได้ประมาณ 5,000 ไร่ ทั้งยังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำให้ชุมชนมีอาหารโปรตีนไว้บริโภคและมีอาชีพประมงเพิ่มเติม
เมื่อพุทธศักราช 2539 รัชกาลที่ 9 ได้เสด็จพระราชดำเนิน มาพระราชทานปริญญาบัตรให้นักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นทรงทอดพระเนตรเห็นภูมิประเทศของจังหวัดขอนแก่นว่ามีลักษณะติดลำน้ำชีเมื่อเวลาน้ำหลากน้ำจะไหลเข้าท่วมสองฝั่งทำให้พื้นที่เกษตรกรได้รับความเสียหายจากอุทกภัยเมื่อเวลาน้ำลดลงไปแล้วไม่สามารถเก็บกักน้ำเหล่านั้นไว้ใช้ได้จึงเป็นที่มาของโครงการพัฒนาแก้มลิงสองฝั่งลำน้ำชีจังหวัดขอนแก่นเกิดขึ้นและก่อสร้างประตูรับน้ำและประตูระบายน้ำพร้อมกับอาคารบังคับน้ำทั้งนี้ราษฎรได้ขอร้องให้โครงการดังกล่าวสามารถนำน้ำขึ้นไปใช้ในพื้นที่ที่อยู่สูงเลยได้มีการก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าบ้านละหานนากม. 8+500 ขึ้นซึ่งสามารถช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ราษฎรในฤดูเพาะปลูกได้
ผู้นำชุมชนบอกว่าบึงละหานนาแต่เดิมมีน้ำเต็มบึงจากฝนที่ตกลงมาแค่ 2-3 เดือนหลังจากนั้นก็จะค่อยแห้งหายไป เมื่อมีโครงการขุดลอกแก้มลิงบึงละหานนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ทำให้บึงสามารถกักเก็บน้ำฝนได้ปริมาณมากขึ้น ปัจจุบันอุดมไปด้วยสัตว์น้ำนานาชนิด ราษฎรได้รับประโยชน์อย่างมากจากโครงการเช่นปีนี้ในบึงละหานนามีหอยเชอรี่จำนวนมากชาวบ้านจึงมีอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ด้วยการไปดักจับหอยเชอรี่และขายได้กิโลกรัมละ50 บาท โดยในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ชาวบ้านไปดักจับปลาและหอยเชอรี่นำไปขายสร้างรายได้แก่ครอบครัว 7,000 ถึง 8,000 บาทต่อครัวเรือน ทั้งได้เก็บดอกบัวในบึงละหานนาไปทำเกสรดอกบัวตากแห้งส่งขายประเทศจีนกิโลกรัมละ380 บาท นอกจากนั้นบริเวณโดยรอบบึงละหานนายังมีบรรยากาศร่มรื่นสวยงามทางองค์การบริหารส่วนตำบลละหานนาจึงได้สร้างศาลากลางน้ำเพื่อเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของชุมชน
แต่ก่อนเป็นที่ลุ่มนะครับเวลาน้ำชีเอ่อขึ้นมาก็จะท่วมขึ้นมาก็จะเป็นอ่างคล้ายๆกับว่าเป็นอ่างแต่ว่าไม่สามารถเก็บกักน้ำได้นะครับ ซึ่งก็การใช้ประโยชน์ก็แค่หน้าทำมาหากินถ้าหน้าแล้งไม่สามารถที่จะเก็บได้รัชกาลที่ 9 ได้เล็งเห็นศักยภาพของบึงละหานนาก็เลยมีโครงการพระราชดำรินะครับมีการขุดลอกทำเป็นคันกั้นแนวกันการบุกรุกด้วยแล้วก็เป็นการเก็บน้ำไว้ด้วยหลังจากที่มีการมาสร้างระบบชลประทานให้เราได้ใช้งานในส่วนของหน้าแล้งซึ่งก็สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับชาวบ้านก็คือทำปลูกพืชฤดูแล้ง ต่างๆคือมีอาชีพในหน้าแล้งคือได้ใช้น้ำให้เป็นประโยชน์
หลังจากที่มีสถานีสูบน้ำขึ้น จะมี 3-4 หมู่บ้านที่ได้รับประโยชน์จากสถานีสูบน้ำ ในจุดน้ำของสถานีสูบน้ำแจ้งริมบึงละหานนานี้ ในส่วนที่เกษตรกรจะได้รับไม่ใช่แต่เฉพาะทำนาเท่านั้นนะครับ น้ำอุปโภคบริโภค เอาน้ำไปใส่สระแล้วก็นำน้ำจากสระขึ้นไปทำน้ำประปาใช้ในหมู่บ้านนะครับ อันนี้คือประโยชน์ เป็นบุญเป็นกุศลของชุมชนในแถวนี้นะครับ ที่ได้โครงการที่มีประโยชน์ โครงการที่สุดๆแล้วล่ะครับ ถือว่าดีมากดีใจมากนะครับ
โครงการขุดลอกแก้มลิงบึงละหานนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ราษฎรได้ใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำนี้ทั้งการอุปโภคบริโภคการเกษตรเลี้ยงสัตว์ประมงและประปาหมู่บ้านได้ตลอดทั้งปี นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้
มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้ณหมู่ 10 ตำบลระวิง อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ นายสุเมธ ธีระนิติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้แก่นางสาวภารินทร์แซ่บั้งอายุ 46 ปีซึ่งบ้านที่อยู่อาศัยประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ 4 เมษายน 2565 ได้รับความเสียหายทั้งหลังรวมมูลค่าความเสียหายเป็นเงิน 60,000 บาทการได้รับสิ่งของพระราชทานอย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น โดยมีนายชัชวาลเบญจสิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์คณะกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์หัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านและจิตอาสาพระราชทานเข้าร่วมในพิธี โอกาสนี้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์อาทิสำนักงานเหล่ากาชาดชมรมแม่บ้านมหาดไทยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สำนักงานสาธารณสุขสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้มอบเงินและถุงยางชีพเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ผู้ประสบอัคคีภัยด้วย ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานในพิธีเชิญน้ำสงพระราชทานไปสรงพระเจ้าทองทิพย์พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองน่าน วันนี้ที่วัดสวนตาลตำบลในเวียงอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำสงไปส่งพระเจ้าทองทิพย์พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองน่านในงานประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2565 โดยมีนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานในพิธี มีนายกฤษเพชรเพชรบุรณินรองผู้ราชการจังหวัดน่านนายชนรงค์วงใหญ่รองผู้ราชการจังหวัดน่านข้าราชการทหารตำรวจผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนร่วมในพิธีภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด สำหรับพระเจ้าทองทิพย์เป็นพระพุทธรูปสำริดปางมารวิชัยขนาดหน้าตักกว้าง 10 ฟุต สูง 14 ฟุต 4 นิ้ว ใช้ทองคำในการสร้าง หนักกว่า 12 ตื้อ ซึ่งคำว่าตื้อเป็นหน่วยวัดน้ำหนักโลหะของล้านนาในสมัยโบราณ 1 ตื้อเท่ากับ 1,000 กิโลกรัม สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าติโลกราชแห่งนครเชียงใหม่ โดยได้รับการยกย่องว่าเป็นพระประธานที่สร้างสำเร็จด้วยอำนาจทิพย์แห่งเทพเทวา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 2 เมษายน 2565 สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติ พระมหากรุณาธิคุณ ด้านส่งเสริมอาชีพตามพระราชดำริแก่ราษฎรในถิ่นทุรกันดารให้มีอาชีพมีรายได้เพียงพอในการเลี้ยงดูตนเองและครอบครัว เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน
โครงการส่งเสริมอาชีพตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ก่อเกิดขึ้นในปี 2538 เพื่อส่งเสริมและพัฒนาอาชีพให้แก่ครอบครัวของเด็กและเยาวชนที่ด้อยโอกาส ซึ่งอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารห่างไกลการคมนาคม ให้มีรายได้เพียงพอที่จะเลี้ยงดูครอบครัวให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งพระองค์ทรงตระหนักว่าการพัฒนาเด็กและเยาวชนแต่เพียงกลุ่มเดียวไม่สามารถทำให้เกิดความมั่นคงได้จึงต้องพัฒนาครอบครัวของเด็กและเยาวชนเหล่านั้นให้เกิดความมั่นคงในด้านอาชีพอันจะนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปในอนาคต โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องอาหารสุขภาพอนามัยและการศึกษาของลูกหลาน จังหวัดสกลนครเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีแผนงานพัฒนากลุ่มอาชีพราษฎรในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งหน่วยงานต่างๆอาทิกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้สนองพระราชดำริไปส่งเสริมพัฒนาอาชีพให้แก่ราษฎรณ ปัจจุบันมีราษฎรกลุ่มบ้านต่างๆได้รับการส่งเสริมอาชีพจากโครงการส่งเสริมอาชีพตามพระราชดำริแล้วจำนวน 13 กลุ่มอาชีพรวมสมาชิก 477 คน นายดุสิตทองทาสหกรณ์จังหวัดสกลนครกล่าวว่า ในส่วนของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสกลนครมี3ภารกิจในการสนองโครงการส่งเสริมอาชีพตามพระราชดำริประกอบด้วยการส่งเสริมสหกรณ์โคนมวาริชภูมิจำกัดและสหกรณ์โคนมภูพานจำกัด การส่งเสริมสหกรณ์นักเรียนและการส่งเสริมกลุ่มอาชีพซึ่งมีทั้งหมด13กลุ่มอาชีพเช่นกลุ่มทอกกผสมฝ้ายย้อมสีธรรมชาติบ้านม่วงอำเภอกุสุมาน
เรื่องการสนับสนุนด้านเงินทุนครับ เพื่อให้กลุ่มอาชีพเนี่ยได้มีเงินทุนหมุนเวียนในการซื้อปัจจัยหรือว่าสิ่งที่จำเป็นต่างๆ ที่กลุ่มอาชีพต้องการใช้ อีกเรื่องหนึ่งที่เราทำการสนับสนุนก็คือการสนับสนุนองค์ความรู้ในเรื่องการผลิตและการตลาดครับ โดยปกติแล้วกลุ่มอาชีพในโครงการพระราชดำริเนี่ย จะผลิตแล้วก็ส่งผลิตภัณฑ์ไปขายที่ร้านภูฟ้าครับทำให้สำนักงานสหกรณ์จังหวัดแนะนำให้กลุ่มอาชีพเนี่ยได้มีช่องทางอื่นๆ ในการขายผลิตภัณฑ์ครับ ไม่ว่าจะเป็นการตลาด ในจังหวัด หรือการเปิดให้เป็นสินค้าออนไลน์ เพื่อที่จะให้กลุ่มอาชีพเนี่ยได้มีการผลิตผลิตภัณฑ์อย่างสม่ำเสมอครับ
นางสาวดวงใจนามเสา ราษฎรบ้านม่วงตำบลนาโพ อำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครรองประธานกลุ่มทอกกผสมฝ้ายย้อมสีธรรมชาติบ้านม่วงกล่าวว่า ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มมีเสื่อทั้งขนาดเล็กกลางใหญ่กระเป๋าหมอนขวานขนาดเล็กและใหญ่ ที่ผ่านมาส่งจำหน่ายที่ร้านภูฟ้าแห่งเดียวโดยส่ง 3-4 ครั้งต่อปีรายได้เฉลี่ยประมาณ 120,000 ถึง 150,000 บาท แต่ช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้ช่วยเหลือด้วยการเปิดช่องทางตลาดออนไลน์ให้จำหน่าย
หนูก็รู้สึกดีใจนะจ๊ะที่องค์สมเด็จพระคณิษฐาธิราชเจ้าท่านได้มาส่งเสริม รู้สึกดีใจมากๆ เพราะว่า อำเภอกุสุมานเราเป็นอำเภอที่แห้งแล้งแล้วก็ยากจน ส่วนมากดินที่ใช้ในการปลูกก็จะเป็นดินลูกรัง ซึ่งไม่เหมาะแก่การปลูกผัก เราจะทำการเกษตรได้แค่ปีละครั้งก็คือการทำนาอย่างเดียว ส่วนมากถ้าคนที่จะปลูกพืชผักฤดูแล้งจะไม่ค่อยได้มีนะคะ รู้สึกดีใจที่องค์สมเด็จท่านได้มาส่งเสริมกลุ่มเรา ท่านได้มองเห็นประชาชนตัวเล็กๆของเราที่ยากจน ที่ต้องการความช่วยเหลือท่านก็เข้ามาช่วยเหลือนะคะ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ช่วยให้ราษฎรบ้านม่วงได้รับการพัฒนาทักษะอาชีพหลากหลายอาชีพอันนำไปสู่การสร้างพลังชุมชนให้เข้มแข็งยืนหยัดได้ด้วยตัวเองอย่างมั่นคงมาจวบจนทุกวันนี้
จบข่าวในพระราชสำนัก ดิฉันสริศวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ